อากาศดีจังเลย นะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า รถอีแต๊กคันนี้กับรถเกี่ยวคูโบต้านะครับนี่ รถเกี่ยวคูโบต้านี่ นะครับรถเกี่ยวคูโบต้านะครับมีน้องขอมาให้เออ ทำให้น้องมีน้องขอมาให้ลองเอาไปเล่น รถเกี่ยวข้าวกับ เออนะให้โหลด เกม ที่มีมอดตัวเนี้ยเออ ซึ่งผมก็ไปโหลดตามคำขอน้องแล้วครับ ผมได้สัญญากับน้องไว้ครับแล้วมันบวกกับช่วงนี้ที่เป็นฤดูเกี่ยวข้าวด้วยบอกเลยเข้ากันอันนี้ต้นอะไร เอ้ยอ๋อข้าว เฮ้ยไม่ใช่ข้าวนี่มันโตไว เฮ้ยโตไวยังวะ ไม่ใช่ข้าวมันคืออะไรนะ อ๋อมันมันฝรั่งไอ้ไอ้ฝรั่งเออ เนี่ยอีแต๊กคันนี้ค่อนข้างแรงนะครับ นี่ ซื้อมาหลายหมื่นเยอะแต่ไม่มีเงินซื้อเออ คันที่แบบไม่ต้องมีที่ไม่ใช้อีแต๊กอะเออ ไม่มีเงินซื้อคันนั้น จริงๆไม่อยากซื้อเพราะว่า ราคาก็แรงอยู่นะ นี่ไปกันเดี๋ยวได้ให้ฟังเสียง เป็นไงล่ะครับทุกคนเสียงเป็นยังไง นี่ เจ้าอีแต๊กคันนี้นะครับ บอกเลยเสียงอย่างลั่น แต่ผมจะลดเสียงไว้แค่นี้พอครับเพราะว่าผมจะให้มันได้ยินเสียงด้วยได้ยินเสียงผม เอาประมาณนี้พอเออ นี่ นี่ประมาณนี้น่าจะไม่ดัง เออ น่าจะไม่ดัง หรือว่าดังหรือเปล่าไม่รู้ทุกคน นี่ ไปกันเลย ช่วงนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวครับเราจะเอาอีแต๊กคันนี้ไปเกี่ยวไม่ใช่ดิเอาคูโบต้าคันนี้ไปเกี่ยวครับ โมเดลดีด้วยครับ ใส่รายละเอียดทุกจุดเลยครับทุกคน เครดิตผู้สร้างแล้วไม่มีนะครับเพราะว่าเออเราหาผู้สร้าง มดคันนี้ไม่เจอ ไม่ได้ทิ้งเครดิตไว้ครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ตามที่น้องส่งมานะครับ ไม่ได้เล่นนานในเกมนี้ นี่เรามาถึงแปลงข้าวแล้ว นี่แปลงข้าว แปลงข้าว แปลงข้าวที่เออ รอคอยมานานลอยคอยลอยคอยเชี่ยเลย เลย แต่ก่อนอื่นเราจะเอาคูโบต้าคันนี้ลงก่อนนะ ลงไป นะนี่ระบบนี้นะนี่นี่แพงฮะระบบไฮดรอลิกนะนี่ นี่ระบบไฮดรอลิกนะ เนี่ยของคนไทยซะด้วยนะ มีอะไรใหญ่ๆสวยเฮ้ยอันนี้อีกมีมือนี้ด้วยเฮ้ย แสดงว่าเออเขาไปดูจากรถเกี่ยวข้าวแท้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยมีอันนี้ด้วย เออแล้วก็มีอันนี้ เออมันน่าจะเป็นรถแต่งนะเพราะว่าเอ็นเห็นสติ๊กเกอร์แต่งอยู่นี่ไงสติ๊กเกอร์แต่งอยู่ ใช่เปล่าไม่รู้ ไม่เห็นเครื่องข้างในแล้วเฮ้ยใส่ใจจนกระทั่งเครื่องข้างใน โอ้คุณ เดี๋ยวฟังเสียงรถคันนี้แจ็คมึงดับเสียงก่อนดิ เฮ้ยอยากลง เดี๋ยวนะเอาเอาลงก่อน มึงออกไปเลยก็ได้นะไอ้พวกนี้
พาพี่มาล้างจานหน่อย
ฮะ
พาพี่เองมาล้างจานหน่อย
ครับเดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ดิ มีน้องขอมาให้ทำมอดนี้ครับ เดี๋ยวฟัง นะครับเนี่ย เสียงก็ลั่นอยู่นะ เสียงก็ลั่นอยู่นะครับนี่เดี๋ยว เราจะมาเกี่ยวข้าวกันครับ แล้วก็ทำเหมือนด้วยเด้ เนี่ยดีว่าไอ้ตัวนี้ไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองทดลองว่ามันใช้แม่พิมพ์หรือว่าไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ ถ้ามันใช้นี่ดีเลย เพราะว่าผมจะได้เล่นแบบไม่มีแม่พิมพ์สักที ก็คือแบบ ทำยังไงก็ทำไม่ได้เลยไอ้แม่พิมพ์เดียว เออเกี่ยวลายทันมันเกี่ยวไงอ๋อจำได้แล้วโอเค นี่ เกี่ยวไปแบบนี้ วิ่งไปเลย เอ๊ะมีสีพ่วง ลืมสีพ่วงนี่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  สีพ่วงอะ ได้เก็บได้หนึ่งพันเอ้ยเจ็ดพันอันนี้เก็บได้ห้าพัน ก็ประมาณครึ่งพ่วง ไปเอ็กชนอะไร เดี๋ยวชนแกนบล็อกของต้นไม้ เออทำไมเขาไม่ลบแกนบล็อกของต้นไม้วะ อุ้ยเวลามันเลี้ยวมันเลี้ยวเหมือนพวงมาลัยเลยเนี่ยมันจับแบบเหมือนพวงมาลัยเลย มันจับหมุนแบบนี้เลย มันไม่เห็นแขน ว้าย ว้าย อู้เท่เลย เท่เท่กว่าในภาพอีก นี่ในภาพมันก็เป็นแค่ภาพเลย มันไม่เท่เหมือน นี่ เดี๋ยวจะให้ตัวลูกดูตัวลูกนี่รถอีแต๊กอะ แต่งท่ออะนี่ก็แต่งอันนี้ด้วยฮะท่อระบายอากาศ แต่งนี่ด้วยนี่เอาไว้บัง นี่นี่ฮะ บังฝนโดนไอหัวนั่นอะไอหัวนั้นมันเป็น หัวกองแต่งเงี้ยเออ แล้วก็มีระบบเออเปิดกุญแจด้วย นี่แล้วก็มี แล้วก็ตัวหมุนเนี่ยหมุนง่าย เออแต่งอย่างดี ส่วนไฟนี่ก็เป็นเออแบบกระจกดำๆแบบเนี้ยนี่กระจกดำๆแบบนี้แต่โคตรสว่างเลย บอกเลยอะแต่งดีอะนี่ เนี่ยนี่ดูลายล้อนี่ครับนี่ ลายล้ออย่างเท่อะครับ ยางก็ยางเกรดดีนะ ส่วนการบางใบเอ๊ะบางใบอย่างว่าบางล้อเออ บางล้อก็ทำมาจากเกรดดีนะครับ นี่บางฝุ่นก็ทำมาจากเกรดดีนี่ นี่ คาร์บอยไหมล่ะ ส่วนไม้นี่ก็เป็นไม้แบบ ไม้โคตรแพงนะครับ นี่ ก็บอกนี่นั่งนุ่มๆนะครับ แล้วก็มีบางฝุ่นนะครับไปซื้อไปซื้อของสิบล้อมานี่เป็นล้อรถเบนซ์นะครับอืม ล้อรถเบนซ์ นั่ง ไป ไปเลย ไปเลยรถอีแต๊กอับจุปืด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  อยู่ในเพลงนี่เนี่ยฮะ ไปมีคนยืมเงินกูแค่สี่ ดอลลาร์หรือถ้ากีเป็นเงินไทยเอ้ยกีเป็นเงินไทยอะไรวะ ตีเป็นเงินไทยมันจะกี่บาทวะ อืมกี่บาทวะเงินไทย ไม่คิดหนักจังวะ เงินไทยตีเป็น ตีเป็นเงินไทยมาประมาณสามห้า สามห้า บวกสามห้าเป็น เจ็ดสิบ บวกอีกสามห้ามันก็ ว้าถึงร้อยแน่นอน ร้อยห้าหรือเปล่า หรือว่าเก้าห้า เออมันสามมันร้อยห้า ร้อยห้าก็บวกไปอีกสี่ก็ เอออ๋อร้อยสี่สิบบาทเออ แม่งยืมเงินกูร้อยสี่สิบบาทแม่ง บวกลบคูณหารกันอย่างนาน ได้ครับตอบว่าร้อยสี่สิบมึงยืมไปทำไมแค่นั้น ยืมมาประมาณสี่สี่ดอลลาร์หรือว่า หรือว่าร้อยสี่สิบ เขียวลายแบบไทย ใน ในแบบนี้มันไม่มีกระไทยนานะครับ อืม เพราะว่าเออเจ้าของ เออคนที่ทำ เอ พี เค แบบเนี้ยเขาไม่ได้ใส่มา ไม่ได้ใส่แบบ มันอันนี้มันเป็นแบบเริ่มต้นเลยอะ ใครโหลดใน Play Store ก็จะเจอแบบนี้ แต่ไม่ไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะ จะเป็นอีกแบบนึง แล้วทุกคน ไปเดี๋ยวก็ไปปิดปืดปืด เอ ไอ โอ้โหโอ้โห โอ้ดูดิ ดูดิเงินกูลดรัวๆเลย เอ ไอ วี เอ ไอ พอร์ต โอ้ ฟางเต็มทางเลย โอ้โหนี่เดี๋ยวลองดูหน่อยดิเขาบอกว่าไอ้คันนี้ ที่แบบเออ สามารถ ยกอันนี้ได้โดยที่ไม่ต้องใช้แม่พิมพ์ไหนกูลองดูดิหน่อยดิ อุ้ยจริงว่ะ อุ้ยเขาพูดจริงเขาไม่ได้หลอก โอ้ยโดน โอ้ยตรง ตรงเดียงโอเคตรงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันไม่เหมือนในคันนู้นเลย แบบท่อมาอยู่สภาพแบบนี้ไอ้คันนู้นอะ ท่อมันอยู่สภาพแบบนี้ แต่คันนี้ไม่ต้องใช้แม่พิมพ์เลยโอ้ ดีคันนี้ ไม่ดีว่ะ คิดดีเนี่ย นี่เราจะให้ดูภายในรถเนาะ เนาะเป็นไง นี่เป็นไง นี่ ที่จับที่จับนุ่มๆอย่างสบายอ่ะ ทำมาจากหนังเท แล้วก็ไอ้พวกเอออ c เซสซอรี่พวกเนี้ยก็เป็นหัวหนังเหมือนกันนะครับ จับอย่างดี ส่วนตรงเนี้ยก็เออไอ้ใหญ่ๆตรงเนี้ย จะมีอะไรวะ ไม่เคยเห็นก่อนเลยเพราะว่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นช่างซ่อมรถเกี่ยวข้าวเนี่ย เป็นช่างทำสีรถทำอะไรวะ ไม่รู้ดิไม่ลืมแล้ว แต่ก่อนซ่อมอะไรหลายอย่าง เออพ่อคุณ อาจจะไม่รู้ว่าจะรีวิวเครื่องเป่าลมได้นะแต่ ไม่รู้จะรีวิวเครื่องเป่าลมได้หรือเปล่าเพราะว่า ไหนๆก็จะใกล้เอารถไปส่งแล้ว นะคันนั้นอ่ะไอ้ยูดีอ่ะยูดีทักอ่ะเออ เนี่ย จะมารีวิวน่าจะรีวิวได้รีวิวเครื่องเป่าฝุ่นอยู่นะเออ โหเลยโคตรแรงอ่ะตัวนั้น โคตรแรงแต่มีสายนะไม่ใช่ไร้สาย มอเตอร์มันเป็นมอเตอร์มีแปรงถ่านแต่ว่าโคตรแรง ดูดก็แรงเป่าก็แรง นะไอ เครื่องเป่าฝุ่นตัวนั้น ไม่มีปรับความเร็วนะไม่มีปรับเอ้ยไม่มีปรับความแรง ฝุ่นอืม ไปไปไปเกี่ยวไปเอาไปจะปืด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 ไปเดินกับเพลงนี่วะ ทางยาวแบบนี้เราให้ เอ ไอ ทำอีกครั้งไหม เออเนาะ เนี่ยแป๊บเดียวมันจะเต็มอุ้มแล้วเอาไปจะปืดเอาไปจะปืดเอาไปจะปืดไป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  โอ้ยขับพูดเร็วอ่ะดูดู ดู โอ้ เอ ไอ มีโปรมาเนี่ย โอ้ มันขับเร็วจังวะ แต่ฝ่าไฟแดงนะเมื่อกี้ เอ ไอ เราอีกใหม่อีกครั้ง ไม่เชื่อ มันมันเออแตกแตกแตกไปอ่ะมันแตกแตกไป มันแตกแตกไป ก็ว่าอยู่ทำไมมันเร็วจังวะมันแตกแตกไป นี่ก็จะเต็มอุ้มแล้ว เนาะ นี่ นี่รถ เดี๋ยวข้าวของเรามี นี่มาหลายมือหนึ่ง ดีได้ที่เหลือบตาเห็นทัน เฮ้ยมันจะไปไหน ไม่น่าจ้างคนเลย จ้างแล้วเออ ขับมั่ว แค่แถวเดียวมันก็ไอ้นี่แล้ว นี่ นี่คือรอบสุดท้ายในการเกี่ยววนนะ นี่ เกี่ยวไปเรื่อยๆให้คุณดู ไปแล้วเพราะว่าไหนๆมันก็ เออ ดูเกี่ยวข้าวเลย โอ้ย โอ้โหเขาใส่ใจรายละเอียดไม่กระทั่งเออการแทกอะเมื่อกี้อันนี้หมุนเลย ไม่ใช่อันนี้โยกเลย โยกขึ้น นี่ไม่ได้แต่เตียงกระถางอะ แล้วก็ล้อดินในขาก็ด้วยอะ มันก็ทำงาน จะมีตัวจับ ตะขาบอะ น่ะนี่กลายเป็นรถขานี่ จากนั้นก็จะทำแบบนี้ยาวนะ นี่ก็คือเกี่ยวกับเส้นที่แบบยาวๆอะ อะไรวะ เอาเต็ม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  บอกแล้วมาเต็มเต็มแล้ว ไป ไม่รู้จะแหกโค้งหรือเปล่าอ่ะ โอ้เกือบแหกโค้งเกือบแหกโค้ง เกือบแหกโค้ง ใส่เลย อีกอีก เอา อะไรวะ เฮ้ย เทสดิ อะไรเกินเหรอ เกินที่กำหนดไว้เหรอ ฮะ ดี โดนแกนบอกแล้ว เต็มอุ้มแล้วดิ โอ้ เดี๋ยวเอ้ย เป็นระบบไฮดรอลิกเหมือนในชีวิตจริงแล้วแต่อันนี้ไม่ต้องใช้คนนะเอออันนี้มันเก็บเองแล้วเออ นี่อย่างแพงนะซื้อหลาย โอ้มี ไม่ใช่มือนะ เกือบล้านอะ ระบบอย่างนี้ ระบบแบบ หมุนเองมีเซนเซอร์ด้วย เผื่อเจอเอออะไรรถ ขน รถ ล้อที่จะไปขนข้าวหรือว่ารถไอ้แต๊กอย่างเรา หรือรถไถนาที่จะขนข้าวเนี่ย สิบล้อแต่งก็ได้นะอืมมีสิบล้อแต่งก็ได้ นี่ ขี่ไปให้โดนเซนเซอร์อะบอกเลยมันหมุนเองนะเออคันนี้ อืม ปี ได้ รถแรงรถแรงอ่ะรถแรงทางให้พี่หน่อยน้องรถแรง จะซื้อแกงคนแรงได้ไหมไม่มีจริงครับเพราะว่าผมเอารถคันนี้ไปซื้อแกง เฮ้ย บอกก็ยังอยู่อ๋อมันจะเกะให้นั้นมัน โอเค นี่ก็ใช้ระบบไฮดรอลิกเอาดัง มันเป็นฝาตายของเองนะ ได้ดิไปปุ๊บจุ๊บปืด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  ไปไปไปไอ้แจ็คเรา นี่ แรงอะคันนี้ แรงอะ เลยอ่ะปุ๊บจุ๊บปืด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  แต่เขาอะแต่เขาได้สบายอะ แต่เขาได้สบายอะอืม วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป แต่เขาได้สบายเลย ไป เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก เอามา เอามาเร็วเร็ว อืม อืมโอ้ไม่ตรงเซนเซอร์ โดนเซนเซอร์ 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 ไม่โดนเซนเซอร์ โดนเซนเซอร์ไม่นี่ เฮ้ย ไหนนี่ไม่โดนเซนเซอร์นะ ลงลงมาอีกที มันไอ้นี่กินไป มันก็ตรงเซนเซอร์หรือไงเฮ้ย เอาไม่เทีย เฮ้ย นี่แหละ นี่เลยแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ไง โดนแก๊สบล็อกไหมนั่นน่ะ ไม่โดนอีกก็ ไอ้สัสเอ้ยกูเลยมันจะทำงาน ขนาดนี้แล้วมึงยังไม่ทำงานอีก กูเลยมันจะไอ้นี่อีก ตัวทีที เมื่อกี้ไม่ตรงเซนเซอร์ ก็ ปืดเอาเป็นจุดปืดเอาเป็นจุดปืด ผมผมไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะผมอยู่บ้านนอก ผมอยู่บ้านนอกนะครับ ผมอยู่บ้านนอกนะครับก็ บรรยากาศบ้านนอกก็ดีครับ มันมีอีป้าข้างบ้านมารับเพลง โอ้ย ทำไมไม่รู้มันมีตรงนี้ด้วย เอาตรงนี้ดู ยังไม่ได้เล่นนานนะ ในนี้น้องขอนานแล้วนะแต่ ไม่ได้ดู ตัวแรงอ่ะ มันจะหมดแปลงอ่ะ ทำไมเก็บนี้ โอ้ไม่โดนไง นี่ ไม่เหมือนภาคอื่นนะภาคอื่นถอยถอยเกี่ยวก็ได้อะ แต่ภาคนี้ถอยเกี่ยวเกมนี้จะถอยเกี่ยวไม่ได้ ไม่เหมือนไม่เหมือนเกมอื่น ทำไมกูไม่รู้มันมีตรงนี้ด้วย ในเมื่อที่ เอ ไอ มันไม่มีประโยชน์แล้วในแบบเออ โรบอทคนเดินได้ ก็ ทำแบบนี้ ผมทำหน้าปกคลิปด้วยครับ ทำอะไรพี่ระเบิด เฮ้ย อืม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  ตื่นตื่นตื่น นึกถึงเพลงนั้นเลยที่ทำแบบนี้
ต้องไม่ได้ผลอะไร
ฮะ
มันต้องตอนนี้ผลแล้วขาย
ไม่รู้ไม่ได้ดูอ๋อ เอออะไรนะ บักเรโนไอ้ไม่ใช่ดิ บักลับเบิลกับเอออะไร กับตี้
พูดดีๆ
ตัวสายฟ้ากับกับตี้
แม่ตอนนี้ดีแล้ว
นี่แหละ
เกินทุ่มแล้ว
เออ กำลังถ่ายคลิปอยู่ นี่ นะอ่ะ
มันจะตรน
เมกะตอน เมกะตอน
มันจะตรนมันจะตรน
เมกะตอนอร่อย อร่อยเลย
มันจะตรน
เมกะตอน
ตรน
ตอน
แมงมุม
นี่พอนี่ ไม่กลัวหรอก
ใช่เหรอ
ใช่เด็กโอบีบียันโอบีบีกันยิงหัวมึงเลย
โอ้ยบอกไม่กลัวมีกัน ไม่กลัว
ไม่มีเงินซื้อมีบีกัน
ไม่กลัวจริงต้องแบบต้องจับได้
จะกลับจะจับเอาไปโยนลงน้ำ โยนลงน้ำ อันนี้เสียงเบานะครับเพราะว่าเออเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงกู ไปวิ่งไปเลยชนกองฟาง เรียบร้อยชนกองฟางชนเข้าไปอีกชนเข้าไปอีก รถคันนั้นนะแรงเยอะมากครับไม่เหลือไม่แต่ต้นข้าวเหลือแต่เออหัวเอ้ย เหลืออะไรนะ
อุ้ย มังกรขาว มังกรขาว
บ้าบ่มันรีอยู่มันกำลังเออมันกำลัง reload อยู่ reload reload
อืม
ไหนดูหน่อยดิขวดอะไรขายบ้าง
สั่น
ขวดสั่นเอามาทำเพื่อ แล้วอันที่เออแพงที่สุดล่ะ
สั่น
มากๆขายไหม
ไม่ขาย
แสงขายไหม
ขาย
ผู้เล่นใหม่ที่ต้องการแสง อืมเดี๋ยวจะเดี๋ยวตั้งฉากทำหน้าปกคลิปแล้วเอง และเออ แคปหน้าจอรู้สึกว่าแคปหน้าจอมันเริ่มมีปัญหาแล้วว่ะ เพราะฉะนั้นผมจะไปเอาเวฟแคมมา ผมจะไปเอาเวฟแคมมา ถอดเวฟแคมมาเออ ไม่เดี๋ยวต่อไปนี้ก่อน นี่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  นี่ทุกคนจะได้เห็น หน้าปกแบบนี้ นี่อีแท็กสุดแรงกับ คูบูต้าสุดเจ๋ง เนี่ย ไปละ เฮ้ย เฮ้ย